หลายคนคงจะทราบว่ารากมันก็มีหน้าที่แค่การดูดซึมน้ำและอาหารนะครับผมเข้าไปยังลำเลียงในลำต้น แล้วก็ทำการแจกจ่ายตามปกติรอบโครงสร้างของลำต้น เพื่อที่จะได้ดำเนินชีวิตไปได้อย่างสมดุลยภาพตามระบบของมัน แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ครับ ตามหลักการเนี่ยครับผมของการลำเลียงน้ำและอาหารแรงต่างๆเนี่ยชนระศักดิ์สูง ชนระศักดิ์ต่ำล้วนแล้วจะเป็นปัจจัยที่ทำให้พืชนั้นนะฮะมีการดำเนินไปตามครรลองดำเนินไปตามระบบที่ถูกต้อง ทีนี้บริเวณของรากเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นสัดส่วนง่ายๆหลายคนจะได้เข้าใจ 4 บริเวณที่เป็นส่วนหลักสำคัญ ผมจะเริ่มมาแต่บ้างนะครับผมจะแต่ล่างไปบน คือหมวกราก root cap มีส่วนต่อการที่จะทำให้เกิดการชอนไชลงไปในใต้ดิน โดยมันจะมีเมือกนะครับผมที่คอยป้องกันไม่ให้เซลล์เกิดความอันตราย หรือว่าเกิดความเสียหาย ถัดมาคือบริเวณที่มีการแบ่งเซลล์นะครับ ก็จะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสสร้างหมวกรากได้นะครับผมสร้างเซลล์หมวกรากแล้วก็สร้างองค์ประกอบขั้วราก และบริเวณที่มีการยืดยาวของเซลล์และบริเวณที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่และเปลี่ยนสภาพของรากอย่างขนรากที่